ดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดี creator ทุกๆช่องนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะ สิบเก้ามกราสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอ้ ใกล้จะถึงมือกำหนดการแล้วตัวนี้ อยู่อีกแต่มื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นเป็นบุญผู้ใหญ่แล้วมื้ออื่นเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็สิได้เริ่มบรรจุเครื่องลงทานนะครับ
อ๋อเว้าเรื่องบุญ
อ๋อ พ่อเฮฮาสิทำโรงทาน
ครับสิได้เริ่มบรรจุเริ่มแพ็คมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นเป็นบุญผู้ใหญ่แล้วบ่ว่างนะครับ
ค่ะ
บรรจุมื้อนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็หลั่งไหลนะครับ ให้โปรดมาทำโรงทานอยู่ว่าซั่นเอาอนุโมทนาสาธุนำกันนะครับ ว่าผู้สิให้หรือบ่ให้สิโอนหรือบ่โอนก็อนุโมทนาสาธุนำกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม
เน็ตมันแย่งกัน
ถือว่าร่วมทำบุญย่อมือก็ได้บุญพี่น้องนะครับ ใกล้กำหนดการแล้วพี่น้องบาง เอฟ ซี ทางขอนแก่นว่าโทรมาว่าสิมาร่วมอยู่ว่าซั่น
เน็ตมันแย่งกัน
เอากันสิมาก็อย่าลืมเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ด เวลาแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเจอกันอยู่ณที่ วัดป่าสามัคคีสันติธรรม ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับจับพิกัดเลยนะครับวัดป่าสามัคคีสันติธรรม ตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับเพิ่นจะมี มหรสพครบงันตอนกลางวันวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่โอ้ยสอยดาวละวันใหญ่พี่น้อง เพิ่นสิเริ่มเปิดตั้งมื้ออื่นนี่ล่ะสอยดาวนะครับพอยห้าสิไปร่วมเปิดนำเพิ่นนะครับ
ฮ้วย มันสิบ่เบิดก่อนบ่
อืม เพราะว่าบุญผู้ใหญ่เนี่ยวันที่ยี่สิบนี่ คือกำหนดการครบเตรียมแต่สิไปลงท่านแล้วพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็สิเตรียมนะครับหลังจากไลฟ์สดแล้วนี่ก็ให้พี่น้อง ได้ไปเบิ่งพร้อมๆกันมื้อแลงเฮาก็มาลุ้นกันนะครับรับจากนี้ต่อไปเนาะนะครับก็จะไป วันที่สิบเก้าโชคหมาน นอนวันที่ยี่สิบ ตื่นกันมากกับวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปโชคหมานต่อนะครับ พลอยห้าจะไปปล่อยแนวทางอยู่ณที่นั่นนะครับ หลังจาก ทำท่านแล้วลงทานแล้วนะครับ ก็จะให้แนวทางตัวเลขอยู่ที่หันนะครับ อ่ะเมื่อนี้ก็ตามกำหนดหมายอย่าเพิ่มโทษเด้อพี่น้องเด้อ ตามนัดตามสัญญาสิบเก้ามกราคมหกสิบเก้านะครับแนวทางตำลาวข้ามโขง ซึ่งวันที่สิบหก ปล่อยห้าให้แปด เด่นไปที่แปดสี่ มาเต็มเต็มพี่น้องแต่ว่าอยู่ทั้งหน้า อยู่คู่นานแปดสี่ ออกคู่หลังแปดสอง นะครับอันนั้นก็ถือว่าได้สายวิ่งสายลูด กมาวันที่สิบเจ็ด อ่ารัฐบาลไทยนะครับปล่อยห้าให้อยู่ที่ศูนย์ จับคู่ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ออก มีโชคมีหมานอยู่ศูนย์ สองพี่น้องเอาศูนย์ก็หมายเห็นสองก็หมายเห็นเนาะนะครับ แต่สำหรับเมื่อนี้นะครับ ข้ามโขงวันนี้นะครับเอาพิจารณาเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เอาบ่เป็นหยังนะครับเบิ่งไปเพื่อ เป็นความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ การลงทุน ให้ระมัดระวังนะครับมันจะบ่แม่นเสมอไปดอก มันหาแม่นก็คือจังปานตาเห็นปานจับว่างพุ่นละหาบ่แม่นก็บ่มีจักโตสิคิดเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วเตือนสติพี่น้องนะครับอย่าวู่วามอย่าทุ่มเทอย่างมากมายนะครับ ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝันเป็นตาได้โชคได้ลาภบ่ จังเอาของพลอยห้าไปพิจารณาใส่กับฝันเจ้าของ เออมันเข้ากันแล้วตัวนี้ จังเอา จังลงทุน นะครับ สำหรับมื้อนี้พลอยห้าก็มีแนวมาฝากมาตอนอยู่ วิ่งรูด วิ่งรูดไปที่ หก
ขอทางมาไป
นะครับ
หูแล้วแล้ว
วิ่งรูดไปที่หกเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับคู่สามตัว ห้า หก เก้า สองหกห้า สองตัวก็มี หกห้า หกเก้า ห้าเก้า ห้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะครับ ปล่อยห้าฝันว่าได้จับกบ มีทั้งหกมีทั้งเจ็ด แต่ว่าเด่นไปอยู่ที่หก นะครับ เด่นไปอยู่ที่หกนะครับสายลูด ลูดหก ก็อาจจะมาได้ เต็มๆนะครับ แต่ว่าพอห้าเด่นไปอยู่ที่หกนะครับ
วิ่งรูดที่หกเนาะมื้อนี้เนาะ
วิ่งรูดที่หกนะครับแต่ว่าก็มีเจ็ดมาปน นะครับมีเจ็ดหากับเจ็ดเก้านะครับ ตัวเด่นตัวนี้ตัวหนักมือนี้บ่วง เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เอาแต่ตัววง วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเอาแต่คอยห้าวงกลมไปศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเอาแต่ตัววง บ่ถือก็มีนะครับ
มื้อนี้ก็เลยบ่วง
บาทนี้เอฟ ซี บางท่านที่บาทนี่ เอาแต่ตัวพลอยห้าสี่ปอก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  ศูนย์สอง ซุ่มนั่นบ่เอา
มันไก่เมื่อเนาะ
มันไก่เมื่อพลอยห้าสี่ปอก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 
ดวงเพิ่นดีผู้นั้น
ซุ่มนั่นตัดออกเอาแต่ศูนย์สอง ได้สอง
เต็มเต็ม
ได้สองพันคูณสองพัน
ป๊าดโธ่
บู
นั่นล่ะคนดวงดี
ดวงเพิ่นดีเนาะ
นั่นนะครับ เมื่อนี้ข้าเจ้าสิซ่อมว่าแต่พลอยห้าสิสี่ปอกปอกตัวใดว่าซั่น
ติงเคียงบ่ได้ตัวนี้
ตีงเคียงบ่ได้อืม
สิบ่ได้นั่งซื่อๆอยู่บ่บาดนี้
อืม พลอยห้าสิสี่ปอกปอกตัวใดแนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
สิแม่นๆเด้อ
อ่าสิสี่ปอกปอกตัวใดเท่านั้นละ
เอฟ ซี ท่าซี้ป๊อกป๊อก
นะครับพร้อมแล้วไปนี่
ยังบ่พร้อมครับ
ยัง
ยังว่าพร้อมบ่
เดี๋ยว อ่า
เอา
จำตัวเลขอีกรอบครับ
เพราะ ครับ
ย้ำนะครับ วิ่งรูดไปที่หก จับคู่สามตัว ห้าหกเก้า สองหกห้า หกห้าหกเก้า ห้าเก้า ห้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เล่นเสมอ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งพอยห้าสิบปอกปอกตัวใด
พอยห้ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
มั่นใจ มื้อนี้มั่นใจบ่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์มั่นใจคัก
มั่นใจคัก
มั่นใจคัก
บอกได้แต่ว่ามั่นใจคัก
เอาขอเบิ่งนะครับบัดนี้
คักก็เปอร์เซ็นต์ตัวนี้
คักคักมั่นใจคักนี่มัน
มั่นใจคัก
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 มันกำหนดนั่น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 ซี่แล้วซี่แล้ว
เห็นบ่
ปอกแล้วครับปอกแล้ว
นั่นนั่นนั่น
สองตัวพี่น้อง
โอ้ยสองตัว
เอาตามนี้ล่ะปอกปอกแล้วพี่น้อง
ปอกปอกแล้ว
แล้ว
หกห้ากับหกเก้าจ้ะ
ผู้เพิ่นซ่อมเพิ่นพอยห้าสิบสี่ตัวได้ปอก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  สองพันคูณสองพันก็เจ้าได้
เออ
โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ซี่ตัวใดน้อบัดนี้น้อปอกปอกตัวใดน้อ
ปอกแล้วพี่น้อง
ซ้อมท่านบ่น้อพี่น้อง
มื้อนี้เข้ามาตามตามลาวพ่อเฮฮาต่อค่ะ
ก็ซื้อซื้อหยังให้ติดหกมื้อนี่
ครับ
พี่น้องวันนี้ตามลาวข้ามโขงพ่อเฮฮา
ปอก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 
อ่าสังเกตเด้อดูมือเด้อ
หกห้าหกเก้าด้วยครับเมื่อกี้นี่ป๊อกป๊อก
ปอกปอกตัวใดน้อบัดนี้น้อพี่น้องซ้อมเอาเด้อ
พอยเฮห้าสิบปอก
ปอกปอกกับเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อผู้ซื้อ
เอาเบิ่งสังเกตให้ดีๆเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
แน่แน่แน่นั่นนั่นนั่น
นะครับเบิ่ง
นั่น
เบิ่งเอา
สองตัวสองตัว
ดีครับว่าเฮามา
ตัวนี้
มาปุ๊บได้ตัวเลขเลยเฮา
ตาม เอฟ ซี ที่เพิ่นบอกว่าคอยห้าสี่ตัวใดออกตัวนั้นว่าซั่น
ปอกปอก
ตัวใดเนาะบาด
มาปุ๊บได้ตัวเลขเลยพี่น้อง
ปอกปอกบ่น
ปอกปอกแล้วพี่น้องปอกปอกแล้ว
เห็นชัดบ่
นั่นละตัวปอกปอกนั่นละตัวเด่นเน้นนะคอยห้าเด้นี่เราบ่วงกลมแม่นบ่มื้อนี่
บ่วงกลม
เป็นหยังคือบ่วง
เพิ่นเอาแต่ตัววง
บอกได้แต่ว่ามั่นใจคัก
บ่ว่องก็สร้างเห็นปอกปอกอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
ปอกปอก
บ่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์
ปอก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 ไม่ดูปอกปอกไม่ดู
แต่ว่ามือนี้พอให้ห้ามั่นใจคักพี่น้อง
ปอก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 
อืมปอกปอกปอกให้แล้วพี่น้อง
เก้าจ้า
ปอกปอกเก้าเด้อ
ห้าหกเก้าครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อคอยห้าก็บ่ได้ว่าสิแม่นเสมอไปเด้ มี